สื่อมวลชนทุกท่านครับ กองทัพภาคที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม จัดการแถลงข่าวครั้งที่ แปดสิบ ณ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ค่ายธีรประวัติ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน และสื่อมวลชนได้รับทราบ ภารกิจการช่วยเหลือประชาชน และภารกิจอื่นๆ จำนวน สี่ เรื่องในวันนี้ โดยมีกระผมพันเอกรุ่งคุณ มหาปัญญาวงศ์ โฆษกกองทัพภาคที่สาม พันเอกนายแพทย์วิโรจน์ ชนสูงเนิน และพันโททรงสิทธิ์รอดสการ คณะทำงานโฆษกกองทัพภาคที่สาม เป็นผู้ดำเนินการแถลงข่าวครับ เรื่องที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สาม กับการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบวงกว้างทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นจำนวนมากนั้น ในการนี้แม่ทัพภาคที่สาม มอบหมายให้หน่วยทหารในพื้นที่ดำเนินการให้การช่วยเหลือประชาชน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกพื้นที่ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งชุมชนสังคมดังนี้ หนึ่ง การมอบอาหารแก่ประชาชน โดยนำรถครัวสนามบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ อีกทั้งยังมีผู้มีจิตศรัทธาในการสมทบทั้งเงินและวัตถุดิบ เพื่อนำมาประกอบอาหารมอบให้ประชาชนในพื้นที่ ณ จุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งผู้เดินทางมารับอาหารจะได้ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างทำความสะอาดมือ จัดเข้าแถวให้เป็นระเบียบเว้นระยะห่างทางสังคม ช่วงที่ผ่านมามีการดำเนินการได้แก่ เมื่อวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองพลทหารราบที่ เจ็ด ได้นำหน่วยในพื้นที่ หมุนเวียนจัดรถครัวสนาม มอบอาหารบริเวณลานจอดรถหน้ากองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มอบอาหารวันละ สามร้อย ชุด เมื่อวันที่ เก้า และวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง โดยกองพันทหารม้าที่ สิบสาม กรมทหารม้าที่ สาม ได้จัดรถครัวสนาม มอบอาหารให้กับประชาชนบริเวณลานจอดรถหน้าค่ายพ่อขุนผาเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมอบอาหารวันละ หนึ่งพัน ชุด เมื่อวันที่ สิบถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทัพภาคที่ สาม โดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ได้จัดชุดรถครัวสนามมอบอาหารแก่ประชาชนบริเวณช่องทางวัดคูหาสวรรค์ หน้าค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก มอบอาหารวันละ เจ็ดร้อย ชุด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับกรมทหารราบที่ สิบสี่ และกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ สิบสี่ จัดรถครัวสนาม มอบอาหารให้กับประชาชน บริเวณบ้านไร่ลำปาง อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร จำนวน สองร้อย ชุด เมื่อวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน ศูนย์บริการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม โดยกรมทหารราบที่ เจ็ด ร่วมกับกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ เจ็ด จัดรถครัวสนามมอบอาหารให้ประชาชน ณ ลานอนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มอบอาหารวันละ ห้าร้อย ชุด เมื่อวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองพลทหารราบที่ สี่ และหน่วยขึ้นตรง ดำเนินการมอบอาหารในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ บริเวณบ้านเกาะเห็ดหมู่หนึ่ง บ้านหนองแก่งหมู่สาม และบ้านหนองแก่งพัฒนาหมู่เจ็ด ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มอบอาหาร หกร้อย ชุด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ และกองพันทหารม้าที่ เก้า กองพลทหารราบที่ สี่ ร่วมกับคณะจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ สี่ทับหกสอง และหลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ สี่ทับหกสาม จัดรถครัวสนามประกอบอาหารมอบให้กับประชาชน ณ เทศบาลเมืองอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก จำนวน สามร้อย ชุด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งร้อยสี่ กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ จัดรถครัวสนามมอบอาหารให้กับประชาชน ณ ตลาดสด เทศบาลตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จำนวน สี่ร้อย ชุด กองพันทหารสื่อสารที่ สี่ กองพลทหารราบที่ สี่ โดยชุดขุนอาสา มอบอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลท้อแท้ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก จำนวน สามร้อย ชุด สอง การจัดกำลังทหารในการจัดจุดตรวจร่วมจำนวน ห้าสิบสี่ จุด สายตรวจร่วมตามเส้นทางและพื้นที่สำคัญจำนวน ยี่สิบเก้า เส้นทาง โดยใช้กำลังพลสารวัตรทหารจำนวน สามร้อยสามสิบสอง นาย มีผลการจับกุมผู้กระทำผิดฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ร่วมกับตำรวจ พลเรือนและฝ่ายปกครอง สามารถจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายได้ สองร้อยสามสิบสอง คน สาม การจัดสร้างตู้ความดันลบเพื่อสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลทหารในพื้นที่ ปัจจุบันได้จัดทำและส่งมอบให้กับหน่วยจำนวน สิบสอง ตู้ ระหว่างดำเนินการอีก สิบเอ็ด ตู้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้เชิญวิทยากรจากกรมแพทย์ทหารบก และวิศวกรผู้พัฒนาระบบมาอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทหารในการนำไปขยายผลต่อไป ละเอียดตามเอกสารที่แจกจ่าย จึงขอเรียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ให้เกิดความมั่นใจว่ากองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ สาม มีความพร้อมที่จะสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทางทหาร รวมทั้งบูรณาการศักยภาพการทหารทุกด้านของกองทัพบก เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้พ้นจากวิกฤตทุกโอกาส